วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา มานี่เร็วออมสิน ตอนนี้ชื่อน้องออมสินนะคะ เป็นพันธุ์เฟร้นบลูด็อกนะคะ อย่ากระโดดแรงลูกมานี่ มานี่มานี่ ใกล้คลอดแล้วนะคะกำหนดคลอดอาทิตย์หน้าแล้วนะคะ หนูอย่ากระโดดแรงลูก เขาจะดีใจนะคะ โอ้ นมตั้งเต้าแล้ว มีน้ำนมไว้รอลูกน้อยกินแล้วใช่ไหมคะ มีน้ำนมแล้วใช่ไหมคะ เขาจะขี้อ้อนมากเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าจะมีเฟ้นน้อยกี่ตัวสีไหนบ้าง พ่อพันธุ์สีเมอร์นะคะ แม่พันธุ์สีขาวจะมีเด็กๆสีไหนบ้าง ตื่นเต้นจังเลย จะมีลูกกี่ตัวเนี่ย จะมีลูกกี่ตัวเนี่ย ขี้อ้อน ขี้อ้อนตั้งแต่เด็กเลย เวลาเข้ามาหาเขาจะดีใจนะคะ เปิดพัดลมให้นอนทั้งวันมานี่เลย มานี่เลยไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่ง หนูไม่ต้องวิ่ง มา โอ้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 ฝากติดตาม คลิปหน้าด้วยนะคะ เราจะลงให้ดูนะคะ ตอนหนูคลอดลูกนะคะ ว่ามีกี่ตัว